สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง APM Channel ด้วยค่ะ มามาพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันจ้า มาพี่น้องมื้อนี้มี
สวัสดีครับ
มื้อนี้อาหารไทยได้อพี่น้องอาหารไทยแกงส้ม ไอทอดไข่ น้ำพริกกะปิ
บูม
ทอดมะเขือยาวค่ะพี่น้องมามากินนำกันพี่น้อง
น้ำพริกกะปิ
คิดอยากกินมันจังสี่มื้อนี้พี่น้อง
Hi everybody, welcome to APM channel. Today we have special sauce. It's like smell like a fish sauce, but it's very good. We call น้ำพริก You can, when you order in Thailand, it will come with the like a tuna. We call น้ำพริกปลาทู And we also have the Thai eggplant. The actually it's not Thai eggplant. It's like a purple eggplant, like a normal eggplant. We put bedding with the flour and deep fry it. It's very good. Usually we eat with the tuna. And we have แกงส้ม right here. It's a soup, Thai style soup with the fish in the can.
มาเด้อจ้า
It's like a tuna.
มาเด้อจ้า
Alright guys, thank you.
Thank you ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน
โอเคนะ
เอาเลยอร่อยแกงส้มแซ่บแซ่บเลยพี่น้องไม่ได้กินโดนแล้วนี่น้ำพริกกะปิลูกอู้อู้โทษโทษโทษแม่ตักน้ำพริกกะปิให้เธออร่อยอร่อย เอาเลยไหมเอาเลยลูก อันนี้
ที่เราจานมา
ไข่ทอด ทอดไข่และไข่ทอด โอ้อันทอดบะเขือ ทอดบะเขืองาไม่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง มามาข้ามใหญ่ๆโอ้ด้วยจ้าข้ามใหญ่โอ้
อืมข้าวผัดไม่หมดอีกเลย
ปลาเป็นยังไง
จ้ะแกงส้ม
แกงส้ม
น้ำพริกกะปิ สุดยอด
ขอสุดเลยอื้อหือสุดแม่
อืม
สุดยอดเลย
ไข่
อร่อยมาก
อืม
แซ่บอีหลีได้อพี่น้องอย่าบอกใคร
อืม
อร่อยอย่าบอกใคร น้ำพริกกะปิเมื่อตอนนั้น
ทานอะไรทอดไข่ใส่ชะอมนี่ยิ่ง
แล้วเรามีชะอม
อืมเบรกแตกเลยพี่น้องบอกเลย
เออมาเลยพี่น้องมากินข้าวกินข้าวยามมื้อแลงพร้อมหน้าพร้อมตากันพี่น้อง อาหารอร่อยอร่อยแซ่บป่ะ
สุดยอด Eggplant อย่างนี้สุดยอดเลยนัว
บ่ได้กินโดนแล้ว
อืม นานทีกินเมนูนี้พี่น้อง
ไอ้นี่อ้อยว่า ทอดจังไดเว้ย
อืม
ไอ้อ้อยว่าทอดจังได
อืม แม่พรรณทำเป็นทุกเมนูพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยพี่น้องลมเย็นสบาย
คือบอกพี่น้องข้าวเย็นหุงข้าว
ลมเย็นสบาย
กินข้าวหลังบ้าน
แม่พรรณอยากพาพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศดูรอบ
กินข้าวหลังบ้านเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อ ปลาอลูดแกงส้ม
ๆอือฮึ
เฮ้ย
ได้
อร่อย สุดยอดเด้อพี่น้องเอ้ย
ก็อย่างชอบน้ำตักเกลือส้ม
แกงส้มบิ๊กเม็ด
อืม
เยี่ยม
แซ่บ สุดยอดเลย
ทำไมเขาเรียกแกงส้ม
เอาก็มันส้มเนาะ
อืม
แกงส้มมันก็ส้มมันก็เรียกแกงส้มสิ จะว่ามือจะมาสอน แกงส้มปลากระป๋องเด้อพี่น้อง แกงส้มปลากระป๋องใส่กะหล่ำใส่ถั่วใส่แครอทจ้า
เด็ดสุดพี่น้อง
แซ่บ ผักกะหล่ำอยู่ ทั้งกินทั้งไหพี่น้อง
อืม
เผ็ด น้ำพริกกะปิบ้านบ่เผ็ดเผ็ด กินกับเขาซื้อกระแสบได้ดูกับพริกกะปิ
อืม อืม
แม่แบบทำถึงอะ
อือหือ
รสแบบจัด
โอ้ย
จัดจ้าน
โอ้ รสเกาะเนาะ
พี่น้อง คักขนาด อืมความข้น
คักเลยลูก
น้ำพริกกะปิ ใส่เข้าไป
แซ่บ
เห็นอุ้ยกินแล้วอยากนำแน่นพี่น้องก็ได้เฮ็ดกินซะดอก เอาอ้าปาก
อ้าปากพี่นิกีตา มาลูก เออ
พี่นิต้า มาเด้อพี่นิต้านะพี่ช้าง
อันนี้เผ็ดเด้อพี่น้อง อันนี้เผ็ด อันนี้ฮ้อน บัดนี้ โอ้ย เข้ากัน เข้ากันลองซอง เผ็ดจนปากบานมัน
สุดยอดเลย
เผ็ด ฮ้อน เผ็ด
ลองซดดูส้มแซ่บ
ซดได้ดู อร่อย บ่ได้กินแกงส้มโดนแล้วพี่น้อง แซ่บ
อาจจะแซ่บก็กินข้าวที่บ้านพี่น้อง
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งไห้ อินอุ้ยบ่กล้าหยอแฮงเลยว่ะ มันเผ็ดแฮง
อ้าว มันต้องพอดี ใส่พอดีแซ่บ เผ็ด
เผ็ด เผ็ดแฮง เผ็ดแล้วก็ฮ้อน
กินดูข้าวหมดหม้อนี่นะ
คือได้เพิ่มของเนาะ เฮ้ย แม่พรรณขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อ สิได้เพิ่มเขาอยู่เด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ ขอบคุณทุกการกดติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมแม่พรรณกับลูกๆ ชีวิตในต่างแดนค่ะ Thank you everyone. Thank you all my friends in the world. Thank you so much for coming in. Thank you for your support. Please subscribe and like and share for us. Thank you so much. Bye bye ค่ะ Bye bye ค่ะ See you next. Bye bye.